สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆมีสหายชาวเกษตรชาวไร่อ้อยนะครับ วันนี้ก็ทำคลิป สักหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปเรื่องอ้อยเคี้ยวนะครับ อ้อยเคี้ยวไทยอ้อยเคี้ยวไทยโบราณนะครับ ก็ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ข้างหน้าผมนี่ครับต้นเล็กๆนี่ก็คืออ้อยอ้อยปาริชาตินะครับ อ้อยปาริชาติเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยชานิ่มนะครับ เอ่อผมมาปลูกตรงนี้เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ต้องการแสงเยอะเท่าไหร่มันก็สามารถขึ้นได้ครับถ้าเป็นอ้อยชนิดอื่นนะปลูกตรงเนี้ยไม่ได้หรอกถ้าเป็นอ้อยพวกสุพรรณบุรีหรืออะไรนะครับ เพราะมันมีร่มเงานี่ครับร่มเงาไม้บัง ก็พอมีจะไอ้อ้อยพันธุ์นี้แหละที่ว่ามันสามารถ ขึ้นได้นะครับเจริญเติบโตได้ ลักษณะพันธุ์มันค่อนข้างจะปลูกง่ายนะครับปลูกง่าย โตง่ายโตไวแต่กอเยอะนะครับ แต่กอเยอะแต่ทีนี้ก็ควรจะเลือกหน่อเอาว่าจะไว้สักกี่หน่อเพราะว่าถ้าเอาไว้เยอะมันก็ ไม่ค่อยโตครับลำมันก็จะเล็ก ถึงผมปลูกตรงนี้ผมปลูกไม่ค่อยลึกครับก็กะว่า เอ่อ ปลูกแล้วเราก็คุมเอาไว้สำหรับ จำหน่ายไว้เคี้ยวไว้อะไรนะครับไว้กินกัน แล้วก็ปลูกไว้ไม่ลึกก็คือจะเลือกลำนะครับให้โตกว่านี้ก็จะเลือกลำแล้วคุมแล้วก็จะมัด มัดให้มันตรง ตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยไว้ก่อน รอดูหน่อมันให้กอหนึ่งได้สักประมาณสักหกเจ็ดหน่อครับก็จะ ทำการทำเป็นกอดีๆขึ้นไปเพื่อใช้ลำนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้มันปลูกอ้อยชนิดอื่นไม่ได้เพราะมันไม่ค่อยมีแสงครับนี่ครับ ทั้งวันก็ไม่ค่อยมีแสง เราก็ต้อง จัดการแต่แต่ละสายพันธุ์มันไม่เท่ากันนะครับ ว่ามันจะไอชอบแสงไอต้นกอนี้ เห็นไหมครับเหมือนกันโดนแสงกว่าเพื่อนก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ผมก็ ให้ดูเลยครับที่ว่าผม เอ่อลำที่ว่าปลูกไว้ อีกกอหนึ่งผมมีหลายกอครับแต่ว่า ให้ดูกอนี้ก็คือกอไว้จำหน่ายท่อนพันธุ์ครับนี่ครับ ลำก็ใช้ได้นะครับนี่ นี่ก็ ไว้เอาไว้จำหน่ายท่อนพันธุ์ ดูลักษณะกอมัน ลักษณะกอมันนะครับ มีแตกมาเยอะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ตอตอสองนะครับตอสอง หน่อมันขึ้นมาเยอะ ปลูกง่ายนะครับถ้าใครอยากจะปลูกไว้เคี้ยวไว้กินไว้ ให้ลูกหลานเอาไว้ควันนะ วันนี้ที่สุดเลยครับ ความหวานก็เร็วครับเจ็ดเดือนก็สามารถเคี้ยวได้ หวานละเริ่มหวานนะครับเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนก็สามารถเคี้ยวได้เป็นอ้อยที่ชานนิ่มปลูกง่าย ให้ไปดู อีกบริเวณหนึ่งที่ผมปลูกไว้นะครับว่ามัน เอ่อก็ได้สักสิบสิบหลุมได้มั้ง ก็คือ บริเวณนี้ครับ นี่ครับนี่ครับนี่อันนี้ผมปลูกไว้หลายหลุมเหมือนกัน หลุมได้นี่ครับก็เหลืออีกสักเดือนสงกรานต์นี้ก็น่าจะใช้งานได้แล้วครับคงเคี้ยวได้นะ นี่ เป็นอ้อยที่น่าปลูกครับ แต่ว่ามันจะขึ้นโคนเร็วอะถ้าสมมติปีต่อปีเราก็ควรที่จะ ขุดนะครับแล้วก็เอาเง่ามันฝังต่อก็ได้นะ เอาเง่าไม่ต้องเอาลำใหม่เอาละเง่ามันฝัง แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำมันก็จะแตกต่อต่อไปขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องไป เอ่อ ผมว่าเง่ามันก็ปลูกดีนะเพราะว่ามันแตกแล้วก็มันมีสารอาหารในในท่อนพันธุ์เยอะ แต่ว่าไอการที่ว่าโคนมันจะลอยเนี่ยมันจะเป็นประเด็นทำให้ล้มเยอะแล้วก็ ทำให้ ลำเล็กนะลำเล็กลำไม่ใหญ่แล้วแตก เยอะ แต่ไม่ค่อยมีคุณภาพ ถ้าว่าเราอยากให้มีคุณภาพเราก็จะอาจจะช้าสักหน่อยเหนื่อยสักหน่อยนะก็ขุดขุดแล้วก็ให้มันลึกแล้วก็เอาเง่ามันเนี่ยฝังลงไปใหม่รดน้ำพรวนดิน ทีนี้พอมันขึ้นแล้วเราก็เลือกลำนะก็ทำต่อไปผมว่าดีกว่า จะเอาท่อนพันธุ์ไปปลูก นี่ครับกอนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น มองเห็นอะไรหน่อยหนึ่งแต่ลำไม่โตครับลำยังไม่โต แต่ก็ได้ลำอยู่กอนี้ผมปลูกสองข้อตาครับ สอง สี่ หกนี่ครับหก แปด สิบนี่ได้สิบลำครับ อันนี้ตอนแรกนะครับปลูกสองข้อตาได้สิบลำส่วนหน่อเล็กๆมันก็มีขึ้นมาเยอะครับนี่ครับหนึ่งสองสามนี่ขึ้นมาเต็มเลยครับ ก็คงจะตัดแล้วก็ให้หน่อมันขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็รดน้ำ เราก็จะได้กินอ้อยไปเรื่อยๆทุกฤดูนะ กินเรื่อยๆปลูกสักสามสี่กอข้างบ้านน่ะถ้าคนชอบ เอ่อใช้เป็นแทนไหมขัดฟันนะเป็นกาบชานอ้อยเนี่ยเคี้ยว ฟันก็จะสะอาด นี่ครับลักษณะท่อนพันธุ์มันจะเป็นสีอย่างเงี้ยสีน้ำตาล น้ำตาลแดงๆนะครับแก่แล้วมันก็จะเป็นน้ำตาลเข้มออก อีกสีหนึ่งเปลี่ยนไป น้ำตาลแดงเข้มอะไรไปกันนะเพราะว่ามันแก่ ปลูกเป็นอ้อยที่ปลูกง่ายครับลักษณะพันธุ์มันก็ จะ เป็นอย่างนี้ครับดูครับ มีคอ โคนใบเนี่ยจะสีออกแดง เอ่อซึ่งอ้อยที่มีที่ที่มีสีอย่างเงี้ยจะจัดก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คืออ้อยอาโกกิครับ พวกอ้อยด่างอาโกกิเอ่อ หูใบมันก็จะแดงๆแบบนี้เหมือนกัน ที่มีอยู่สองสายพันธุ์ที่ผมเห็นหูแดงๆอะนะ นี่ครับอ้อยอาโกกิ อ้อยอาโกกิครับ ที่นี่น้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วมก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ข้อสั้นตุ๊กตุ๊กจิกจิกเลยนะครับอ้อยอาโกกิ เออ ก็ยังไม่มีก็ยังไม่จำหน่ายพันธุ์นะครับเพราะว่ารออีกสัก สักสองสามเดือนกันครับอันนี้มันยังลำมันยังเล็กอยู่ ก็มาพูดมาคุยเรื่องอ้อย ปาริชาตินะครับอ้อยปาริชาติอ้อยเขียวไทย ซึ่งมันจะไม่คล้ายกับนี่นะครับสายน้ำผึ้งแดนใต้สีจะไม่เหมือนนะครับซึ่งสายน้ำผึ้งแดนใต้นี่มันจะออกสี สีม่วงสีม่วงเลยนะครับตอนเล็กๆออกสีม่วงเลย แต่ถ้าพอมันแก่แล้วสีมันก็จะเป็นแดง แดงม่วงเข้มๆนะครับ มันก็แต่ละยุคแต่ละวัยมันสีลำท่อนมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะไม่สีไม่คงที่เหมือนเดิมนะครับเพราะอายุมันก็ เยอะขึ้นลำมันก็จะเปลี่ยนไปมากขึ้น มันจะบ่งบอกถึงความหวานใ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 นลำมันได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราคลุกคลีอยู่กับอ้อยนานๆ เราก็จะรู้ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยชนิดไหนครับมันต้องมีการเปลี่ยนสีมันมันมันไม่คงที่ครับมันจะเปลี่ยนไป ตามอายุของมัน นะครับ ก็มาคุยมา เล่าสู่กันฟังเผื่อใครอยากจะได้ อ้อยปาริชาติไปปลูก นะครับ ก็มีการคุยกันแนะนำกันได้ถ้าหากไม่มีประสบการณ์ด้าน การปลูกอ้อยนะครับ ก็ถามได้นะครับ ก็ไม่ได้หนีไม่ได้หายไปไหนขายแล้วก็ยัง มาคุย มาปรึกษา นะครับว่า ควรทำยังไงยังไงนะครับ สำหรับผมแล้วมันเป็นเกษตรอินทรีย์ครับจะจะพูดเรื่องปุ๋ยเรื่องเคมีผมไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าจะคุยก็ต้องคุยเรื่องเอ่ออินทรีย์นะครับก็คุยคุยกันได้ เพราะว่าผมทำเกษตรอินทรีย์ผมไม่ได้ทำเกษตรเคมีนะครับ ใครต้องการท่อนพันธุ์ก็มีอยู่ทุกพันธุ์ครับตามติดตามคลิปเก่าๆครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ สนใจอ้อยปาริชาตินะครับนี่ผมปลูกไว้ตรงนี้ก็ หลายกออยู่ ก็คือค่อย ค่อยมาโคนคูณมันคูณโคนเออคูณโคน แล้วก็ทำให้เลือกลำมันเริ่มลำไหนสมควรจะเอาไว้ลำไหนควรจะเอาออกก็ค่อยว่ากัน ให้มันโตกว่านี้สักนิดนึงก่อนอีกสักเดือนนึงนะ ค่อยมามัดแล้วก็มาทำคุมโคนแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็คือปุ๋ยขี้วัวอะไรนี่นะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่นี่แหละไม่ได้ปุ๋ยเคมีอะไรหรอก ก็ปลูก แถวเนี้ย มันเป็นที่ร่มนะครับที่ร่มไม่มีแดดแดดตรงทองน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมันก็มีแต่มันน้อย แทบไม่มีแสงลงมาเลยผมก็ไม่รู้จะตัดยังไงผมก็บากบากบากแต่ โคนมันนะครับมันก็ค่อยๆตายไป เนื้อไม้มันใช้งานไม่ได้ครับไม้ชนิดเนี้ยเขาเรียกขี้มอดนะ ก็เลยต้องบากบากบากให้มันตายแล้วก็หักไป แต่ล้มก็ไม่รู้ล้มไปทางไหนดีก็เลยทำอย่างนี้แหละ คนขี้เกียจ คนขี้เกียจทำงาน ก็ได้สิบนาทีแล้วคุยกันจนได้สิบนาทีเหมือนกันนะข้อมูลก็น้อยอะครับก็เลยคุยกัน ได้เท่านี้ ก็ ทักทายสบายดีสำหรับวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีใหม่นะครับก็ให้ชีวิตเจริญเจริญทุกคน เอ่อคิดอะไรก็ค่อยๆคิดติดตองดีๆก่อนตัดสินใจ เพราะเหตุผล ข้างหลังมาน่ะเราก็จะไปพอมันพลาดไปแล้วก็เออไม่น่าเลยมันก็ใช้อะไรไม่ได้เพราะมันผ่านไปแล้วนะครับ ปีเก่าก็เป็นบทเรียนสอนเรา ปีต่อไปก็ คิดดู ทำดู แต่ควรจะหาผู้รู้นะครับเป็นครูของเรา เอ่อก็ ทักทายสบายดีครับสวัสดีครับ